ทางด้วยสายการบินอินดิโกจาก Aurangabad นะครับมาที่ เออมุมไบนะครับ แบ่งคนผู้โดยสารออกเป็นสอง ที่นะครับก็คือว่าออกจากงวงช้างแล้วก็ข้างหลังเครื่อง มาที่ bus gate นะครับที่นั่งก็ยังเหลืออยู่แต่เขาก็ ยัง อยู่แออัดกันข้างบนนะครับการเดินทางมาใช้ระยะเวลาไม่นานนะครับ สี่สิบนาทีนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศทั่วไป ของสนามบินตอนนี้เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาทีนะครับเดี๋ยวเราจะ นั่ง Uber ไปที่โรงแรมกันนะครับ บริเวณสายพานรับกระเป๋านะครับสนามบิน มุมไบนะครับ มีน้ำพุ
เยื้องเกตเวย์
อันนี้คือโรงแรม โรงแรมที่เราจะพักค่ะพี่เหมียว ว้าว ตื่นเต้นไหมเป็นมหาราณี เดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวลองส่องดู ลองส่องดู ลองอืม อยู่ที่สถานีอะไรคะไกด์ คุณไกด์
รถไฟวิกตอเรียที่มุมไบนะครับ
สร้างตั้งแต่ตอน อังกฤษมาเป็น
อาณานิคม
คุณไกด์หันมา
Gate of India นะครับ แล้วก็เป็นที่มุมไบเป็นเมืองท่านะครับแล้วก็จะมีโรงแรมทัชมาฮาลนะครับ Palace เป็นโรงแรมห้าดาวแห่งแรกนะครับของที่อินเดีย เข้ามาก็จะมีคนมาให้ เป็นช่างถ่ายรูปนะครับค่าถ่ายรูปก็ไม่แพงนะครับเผื่ออยากได้รูปสวยๆนะครับเพราะว่าจะมาเดิน ซื้อค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ที่มุมไบอินเดียนะครับด้านหลังโรงแรม Taj Mahal Palace นะครับมีร้านกาแฟน่ารักน่ารัก อารากุนะครับเข้ามาได้นะครับอันนี้เป็นบรรยากาศในร้านนะครับ แอร์เย็นสบายนะครับ ห้องน้ำสะอาดไหมครับน่ารักไหมครับห้องน้ำห้องน้ำสะอาดดีนะครับ นี่ก็เป็นเมนูราคาต่างๆ มีขนมเค้กนะครับ น่าทาน ขนมปัง พิพิธภัณฑ์ที่มุมไบนะครับ ซี เอส เอ็ม วี เอส นะครับ เข้ามาชมได้นะครับ เออค่าตั๋วนะครับสำหรับ foreigner นะครับ ใช้หนังสือเดินทางรถไม่ได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย รูปีนั่นเองนะครับ มีกระเป๋าใหญ่ฝากเอาไว้ เอาหนังสือเดินทาง เอาเออกล้องมือถือออกมาติดตัวไว้ แล้วก็ฝากกระเป๋าเป้สะพาย แล้วก็เดินเข้ามาในพิพิธภัณฑ์ได้เลยนะครับ
आप सभी लोग ये गा सकते हो tune.
Very simple. One, two, three, four. ये थोड़ा मुश्किल है।
थोड़ा मुश्किल है शायद।
इजी करते हैं।
हाँ।
Okay, easy easy सिखाएंगे, ठीक है? एक इजी वाला, ओके, दीदी सिखाएंगे।
Very nice.
साथ में गाते। One, two, three,
มีตักให้ด้วยอ่ะ Spicy.
Not less, make it less spicy.
Less spicy.
Welcome.
กินไก่ได้ปะคะ
Sorry, sir.
เขาคงไม่เชื่อว่าคนไทยมา ห้างตรงไหนคะ บอกเป็นห้าง
Excuse me. You want buy? Yes, my friend.
สำหรับการเช็คอินที่สนามบินนะครับ กระเป๋าสำหรับขึ้นเครื่องนั้นก็ ต้องมาตรวจสอบกันด้วยนะครับ เพราะว่า ใบเล็กที่จะถือขึ้นเครื่องนะครับ cabin ได้ขนาดไหนบ้างนะครับ ก็อันนี้นะครับวันนี้เดินทางแต่ละสายการบินก็ไม่เหมือนกันนะครับ วันนี้เดินทางกับสายการบิน Air France แล้วก็ เค แอล เอ็ม นะครับ ก็ขนาดกระเป๋านะครับที่จะขึ้นเครื่องนะครับ เรามาตรวจสอบกันว่า เข้าได้หรือเปล่านะครับ ก็ยกขึ้นไปนะครับ ใส่เข้าไปลักษณะนี้นะครับ ห้ามเกินมาเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่เกินมาทั้งหมด อันนี้แสดงว่า ขึ้นเครื่องได้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีขนาดแต่ละสายการบิน มีขนาดที่แตกต่างกันไปนะครับ ตรวจสอบให้ดีก่อนนะครับ จะได้ไม่โดนปรับค่ากระเป๋านะครับ เวลาเดินทางนะครับ